สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้ผมมาเปรียบเทียบสเปคและราคาของ Toyota Camry Minorchange 2022 นะครับ Camry โฉมใหม่ Minorchange มีการอัปเกรดอุปกรณ์ และเทคโนโลยีเข้ามาหลายอย่างเลยนะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์ให้สปอร์ต และมีกลิ่นอายเป็นเวอร์ชั่นสหรัฐอเมริกา อย่างชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็โฉม Minorchange มีการยกเลิกเครื่อง 2.0G ออกไปครับ โดยใช้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตรทั้งหมดเลย โดยแบ่งออกเป็น 4 รุ่น เบนซิน 2 รุ่น ไฮบริด 2 รุ่นครับ ซึ่ง Toyota Camry ก็ถือว่ามีทุนเดิมอยู่แล้วคือจุดแข็งในเรื่องของ performance สมรรถนะการขับขี่ของ Camry ครับ โดยเฉพาะ TNGA สถาปัตยกรรมโครงสร้างยานยนต์ใหม่ครับ บวกกับช่วงล่างแบบอิสระปีกนกคู่นะครับ การปรับเปลี่ยนครับด้านหน้า ปรับกันชนหน้าครับ ดีไซน์ให้ดูสปอร์ตนะครับ เปิดกันชนหน้าให้มันดูกว้างขึ้น มีความหรูหราดุดันนะครับมากยิ่งกว่าเดิม เป็นสีดำนะครับ กันชนหน้าเป็นสีดำเมทัลลิก ตกแต่งความหรูหรานะครับ เติมความพรีเมียมเข้าไปอีกด้วยคิ้วกันชนหน้า สีเงินเมทัลลิกครับ ก็ดูแตกต่างจากรุ่นเดิมนะครับ เปลี่ยนลุคเลย ล้อแม็กดีไซน์ใหม่เป็นสี two-tone ออกแบบใหม่นะครับ เป็นเอกลักษณ์สำหรับ Camry ดีไซน์เป็นก้านตรงนะครับ ลายปัดเงาสีเงินเมทัลลิกกับสีดำเมทัลลิก แล้วก็interior ภายในนะครับ ปรับใหม่ โดยการปรับหน้าจอนะครับให้เป็น 8 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แล้วก็รองรับระบบ T-Connect ครับ เปรียบเทียบกันครับ ระหว่างรุ่น 2.5 Sport นะครับ ราคา 1,475,000 เจอกันกับเครื่องยนต์ 2.5 เบนซินนะครับพรีเมียม ราคา 1,599,000 ครับ ราคาต่างกัน 124,000 บาทครับ ต่างกันยังไงบ้างนะครับ เครื่องยนต์เหมือนกันนะครับ ได้เกียร์ออโต้ 8 สปีดเหมือนกัน ได้ท่อคู่เหมือนกัน ความแตกต่างกันก็คือ มองจากภายนอกนะครับ เห็นได้อย่างชัดเจนคือล้อครับ ถ้าทางฝั่งของ 2.5 พรีเมียมให้สังเกตที่ล้อนะครับ ล้อจะเป็นขอบ 18 สี two-tone นะครับ ล้อนะครับขอบ 18 พร้อมยาง 235/45 R18 ทั้งฝั่งของ 2.5 Sport นะครับ จะเป็นล้อแม็กขอบ 17 นิ้วครับ เป็นสีเงินเลยนะครับ เป็นสีเมทัลลิกเลย ล้อคือสีเงิน พร้อมยาง 215/55 R17 ความแตกต่างต่อไปคือถ้า 2.5 พรีเมียมครับ ขึ้นชื่อว่าพรีเมียมต้องมีหลังคา moonroof นะครับ ภายในครับ เบาะผู้โดยสารด้านหน้าครับ ปรับได้ 8 ทิศทาง แล้วก็ถ้า 2.5 Sport เนี่ย จะปรับได้แค่ 4 ทิศทางเท่านั้นนะครับสำหรับผู้โดยสารด้านหน้านะครับ ถ้าคนขับ 2.5 Sport เนี่ยก็ปรับได้ 8 ทิศทางเช่นเดียวกันกับตัว 2.5 Premium นะครับ ส่วนต่อไปคือปุ่มปรับไฟฟ้าเบาะผู้โดยสารด้านหน้าครับ บริเวณพนักพิงนะครับ แล้วก็ต่อไปคือพนักพิงศีรษะ ผู้โดยสารด้านหน้านะครับ ตัว 2.5 Premium จะพับลงต่ำได้นะครับ กรณีที่ผู้โดยสารด้านหลังอยากจะมองวิวนะครับ Take a view ก็ พับพนักพิงศีรษะ ฝั่งคนขับด้านหน้าออกได้เลยนะครับสำหรับถ้าเกิดผู้บริหารอยากจะเห็นวิวนะครับ แล้วก็มี Paddle Shift นะครับ 2.5 Premium คือแป้นเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย แล้วก็ Memory Seat นะครับ เป็นระบบบันทึกตำแหน่งเบาะนั่งของผู้ขับขี่และกระจกมองข้างนะครับ แล้วก็โหมดการขับขี่ Eco Drive Normal Drive และ Sport Drive นะครับ 2.5 Premium มี วัสดุเบาะนั่งนะครับ เป็นหนังแบบ Smooth Leather ตัวนี้ถ้าหากเป็น 2.5 Sport ก็เป็นหนังเหมือนกันครับ แต่ว่าเป็นหนังแล้วก็วัสดุหนังสังเคราะห์ แล้วก็เพิ่มเติมมาระบบใหม่นะครับ เป็นระบบความปลอดภัยสำหรับ Camry ใหม่นะครับ ก็คือระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะนะครับ Intelligent Clearance Zone อันนี้คือเป็นระบบความปลอดภัยแบบใหม่เลยนะครับ แล้วก็ระบบช่วยเบรกขณะถอยรถคือ RCTB นะครับ Rear Cross Traffic Braking นะครับ Rear Cross Traffic Alert เนี่ย ทางฝั่งของ 2.5 Sport ก็มีเหมือนกัน ก็คือมีตั้งแต่ตัวเดิมนะครับ แต่ว่ารุ่นใหม่เนี่ยจะเพิ่มมาในส่วนของตัว RCTB คือ Rear Cross Traffic Braking นะครับ แล้วก็ โอ้โห ตัวนี้มาเพิ่มมา 2.5 Premium ซื้อ 2.5 ตัวเก่ามันไม่มีครับ Safety Sense อันนี้เพิ่มมาให้ คือระบบ Safety Sense นะครับ DRCC All Speed Land โอ้โห แบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับ แบบความเร็วแบบจุดนิ่งเลย แล้วก็รักษาระยะห่างด้วยนะครับ แล้วก็ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติครับ Auto High Beam หรือ Automatic High Beam นะครับ แล้วก็ระบบความปลอดภัยก่อนการชนครับ Pre Collision System แล้วก็ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนครับ พร้อมพวงมาลัยหน่วงอัตโนมัติ ระบบ Lane Departure Alert นะครับ แล้วก็ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่กลางเลนครับ Lane Taxing Assist แล้วก็ระบบช่วยเตือนเมื่อเหนื่อยล้าขณะขับขี่ครับ Vehicle Sway Warning แตกต่างกันนะครับ 124,000 แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ระบบ Safety Sense นะครับ มีเข้ามาในรุ่น 2.5 Premium ซึ่งก็เยอะกว่า 2.5 Sport อยู่พอตัวเลยนะครับ แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของความนุ่มนวลในการขับขี่ การใช้งานมีออปชันที่จำเป็นกับการขับขี่ แล้วก็ความนุ่มนวลของช่วงล่าง 2.5 Sport ก็ถือว่าเหลือเฟือแล้วนะครับ แต่ถ้าหากว่าบางคนความต้องการของผู้บริโภค โอ้โห มีไหม 2.5 Sport ที่เพิ่มระบบ Safety Sense แต่ฉันไม่ต้องการถึงขนาดเป็นไฮบริด ก็ต้องมาดูในส่วนของ 2.5 Premium เป็นตัวเลือกแล้วกันนะครับ คือ Camry นะครับสำหรับท่านที่ไม่ต้องการเป็นไฮบริดเนี่ย ก็คือจะมาดูใน 2 รุ่นนี้คือ 2.5 Sport และ 2.5 Premium แต่ถ้าเกิดบางท่านนะครับ เน้นในเรื่องของชื่นชอบเทคโนโลยีไฮบริดอยู่แล้ว ซึ่งบางท่านเนี่ยบางเขาอาจจะเคยใช้ไฮบริดอยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดเคยใช้อยู่แล้วเนี่ยติดมีความประทับใจในตัวไฮบริดนะครับ ก็อาจจะเป็นทางเลือกในส่วนของตัวไฮบริดตัวรองท็อปกับตัวท็อปสุดนะครับ แต่ทีนี้ผมลง detail มาในส่วนของตัวเบนซินทั้งคู่นะครับ เพราะว่าเบนซิน 2 รุ่นนี้เท่าที่ดูแล้วเนี่ยนะครับ ต้องเป็นรุ่นที่ถูกเอามาเปรียบเทียบกันอีกพอสมควรเลยนะครับ นับจากวันที่เปิดตัวนะครับว่า เพราะหลังจากนี้ไปนะครับ 2.5 Sport น่าจะเป็นตัวที่จับต้องได้ดีพอสมควรกับ 2.5 Premium ก็คือเป็นรุ่นที่ต้องเปรียบเทียบกันเลยนะครับ ถ้าหาก 1,475,000 บาท แล้วก็ 1,599,000 บาท เพราะว่าได้ขุมกำลังเครื่องยนต์เหมือนกันนะครับ มันค่อนข้างจะมีคำตอบภายในที่แตกต่างกันนะครับ อันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีดีว่าเสียงตอบรับจะเป็นยังไงนะครับ ในส่วนของ 2.5 Sport กับ 2.5 Premium ว่าเวลาใช้งานจริงจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับเรามาดูในส่วนของไฮบริดกันครับไฮบริดก็จะขออนุญาตเปรียบเทียบกับ 2.5 เบนซินนะครับ จะไล่ไปทีละขั้นนะครับ รุ่นต่อไปครับ เป็นเบนซิน 2.5 Premium นะครับ เป็นตัวท็อปของตัวเบนซินนะครับ ก็เปรียบเทียบกับไฮบริด 2.5 รุ่น HEV Premium ครับ ราคาเบนซิน 1,599,000 นะครับ ถ้าเป็นไฮบริดนะครับ เริ่มต้นคือ 1,659,000 ราคาต่างกัน 60,000 บาทนะครับไฮบริดครับกับเบนซินต่างกันยังไงบ้างครับ มาดูกัน 2.5 Premium เป็นเบนซินตัวท็อปครับ1.5 ล้านไฮบริดเริ่มต้น1.6 ล้านนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันคือเครื่องยนต์ได้ไฮบริดครับกำลังแรงม้า 211 แรงม้านะครับ แล้วก็ได้เกียร์แบบ ECVT นะครับ Electronical Control Continuously Variable Transmission นะครับ แต่ถ้ากินเบนซินเนี่ย จะได้เป็นเกียร์แบบ Super CVT แบบ 8 Speed นะครับ ก็คือต่างกันที่เกียร์ ตัวหนึ่งเป็นCVT ตัวหนึ่งเป็น eCVT นะครับ เพราะว่าไฮบริดเป็นไฟฟ้า นะครับ แตกต่างกันทั้งสองอย่างแล้วนะครับ เครื่องยนต์ 211 แรงม้า แต่ถ้าเป็นเบนซินเนี่ย 209 แรงม้านะครับ ได้เครื่องยนต์ไฮบริดนะครับ ได้เกียร์ eCVT ต่อมาจะเป็นวัสดุตกแต่งกระจังหน้าครับ และกรอบไฟตัดหมอกแบบโครเมียม นะครับ แล้วก็คิ้วฝาท้ายโครเมียม นะครับ แล้วก็ ลืมบอกไปครับโลโก้ของไฮบริดเนี่ยจะเป็นสีฟ้า นะครับเฉพาะโลโก้นะครับ แต่ก็คือไฟสีฟ้าที่เคยมีมาเนี่ยก็คือไม่เหมือนเดิมแล้วคือยกเลิกไปแล้ว นะครับ โอเคครับทวนอีกครั้งครับ เครื่องยนต์นะครับ เกียร์ วัสดุตกแต่งกระจังหน้า แล้วก็กรอบไฟตัดหมอกแล้วก็คิ้วฝาท้ายโครเมียมนะครับ ต่อไปครับคือภายในรุ่น 2.5 HEV Premium Hybrid นะครับ ต่างกัน 60,000 จะได้พวงมาลัยนะครับ ปรับตำแหน่งไฟฟ้านะครับ พร้อมระบบบันทึกตำแหน่ง นะครับ ก็คือพวงมาลัยเนี่ยจะสามารถปรับไฟฟ้าได้ ในส่วนของตัว 2.5 เบนซินจะยังปรับไม่ได้ แต่มี Memory Seat อยู่ แต่ว่า ไม่สามารถปรับพวงมาลัยMemory ตรงพวงมาลัยไฟฟ้าได้นะครับ แล้วก็ระบบ EV Mode นะครับ ต่างกัน 60,000 นะครับ เท่านี้เอง ครับ แต่ถ้าเพิ่มอีก 60,000 ก็ได้เป็นไฮบริดแล้ว นะครับ ถ้าเกิดเอาเป็นไฮบริดอย่างเดียวคงไม่ต้องถึงขนาดตัวท็อป สุดอะไรอย่างเงี้ยครับไม่มีความจำเป็นต้องใช้ระบบ เยอะแยะเหมือนตัว Premium Luxury ก็อาจจะมองไปที่ตัวไฮบริดเริ่มต้นคือ 1,659,000 นะครับ ต่างกัน60,000 ครับ ระหว่างเบนซินกับไฮบริดต่อไปครับ เราไปดูตัวรองท็อปและตัวท็อปครับ ตัวรองท็อปและตัวท็อปครับ คือ 2.5 HEV Premium ครับ 1,659,000 ครับ เปรียบเทียบกับ รุ่นไฮบริดตัวท็อปสุดเลยนะครับ เปลี่ยนชื่อใหม่ด้วย นะครับ เป็น 2.5 HEV Premium Luxury ครับ 1,809,000 ครับ ต่างกัน 150,000 ครับ เรามาดูครับว่าแตกต่างไงครับ สิ่งที่มีเหนือกว่านะครับ 2.5 Hybrid Premium เนี่ยนะครับ ต่างกัน 150,000 คือระบบปรับอากาศอัตโนมัติ 3 โซนครับ เป็นแบบแยกอิสระซ้ายขวาหลังนะครับ แล้วก็ เบาะนั่งด้านหลังครับ ปรับเอนไฟฟ้านะครับ ก็เป็นออปชันที่มีในตัวท็อปตัวเก่านะครับ แล้วก็ที่วางแขน ผู้โดยสารตอนหลังนะครับ พร้อมแผงควบคุมแบบดิจิตอล นะครับ แล้วก็สำหรับผู้ที่ชอบออกกำลังกายนะครับไปตีกอล์ฟไป มีกิจกรรมออกกำลังกายนะครับ ก็จะได้เบาะนั่งคู่หน้าแบบ Seat Ventilator นะครับ นี่คือ Premium Luxury เพิ่มเข้ามา แล้วก็หน้าจอ HUD ครับ แสดงผลข้อมูลการขับขี่ที่กระจกบังลมหน้าครับ แบบสปอร์ตเท่ๆเลยนะครับ เหมือนพวกรถ เกรดพรีเมียมนะครับ คือหน้าจอ Head Up Display นะครับ ที่มันจะโชว์การขับขี่ที่กระจกบังลมหน้านะครับ แล้วก็ระบบกรองอากาศภายในห้องโดยสารนะครับแบบ Nano E นะครับ Premium Luxury เพิ่มเข้ามานะครับ 1 2 3 4 5 6 แล้วนะครับ 6 อย่างที่เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ระบบความปลอดภัยครับที่ ตัวท็อปสุดนะครับมีมากกว่าตัวพรีเมียมรองท็อปก็คือถุงลมนิรภัย SRS ด้านข้างเบาะหลังนะครับ อันนี้ก็คือเพิ่มเติมเข้ามา แล้วก็กล้องรอบคันครับ Panoramic View Monitor กล้องรอบคันก็จะมีเฉพาะรุ่นไฮบริดตัวท็อปเท่านั้นที่จะมี แล้วก็ลำโพง JBL 9 จุด ต่างกัน 150,000 บาทครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ถ้าเป็นสีดำ Burning Black เนี่ยนะครับ ซึ่งผมเคยขายให้กับลูกค้านะครับ เป็นคุณหมอนะครับ ก็ จะมีเฉพาะตัว Premium Luxury เท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าใครเคยเห็นสีดำ Burning Black เนี่ยต้องบอกเลยว่า มันมีเสน่ห์และมันมีพลังนะครับสำหรับผู้บริหาร นะครับ และเป็นสีที่มีความแตกต่างนะครับ น่าครอบครองมากๆนะครับ ปกติเนี่ย Camry ก็ทำเป็นสีดำ Attitude Black นะครับ แต่มันจะมีอีกอารมณ์หนึ่งนะครับของผู้บริหารที่บางท่านเนี่ย บางท่านที่เป็นคุณหมอก็ชอบอะไรที่มันไม่เหมือนใครนะครับ บางที่ผมเคยได้ขายให้กับคุณหมอ บางท่านอาจจะเป็นสีกราไฟต์นะครับ แล้วมันตัดกับตัวภายในที่เป็นสีเบจเนี่ยมันเท่มากๆนะครับ แล้วก็ตัวสี Burning Black เนี่ยผมประทับใจมากๆครับ แล้วถ้าในเวอร์ชั่น 2022 เนี่ย ถ้าได้เห็นนะครับ ตัวจริงกับสี Burning Black เนี่ยมันคงจะสวย Perfect สุดๆ เลยทีเดียวครับ นี่ก็คือในส่วนของ ตัวรองท็อปกับตัวท็อปนะครับ แตกต่างกัน 150,000 บาทนะครับ ถ้าเกิดเรา มองไปที่ความแบบสเปค full option จัดเต็มไปเลยนะครับ แบบเอาให้สุดไปเลย ก็ต้องเป็น 2.5 HEV Premium Luxury นะครับ ในส่วนต่อไปนะครับผมขออนุญาตพูดถึงสีนะครับ สีนะครับผมสีจะมีให้เลือกทั้งหมด 6 สีนะครับ สีเนี่ย จะเป็นสีรู้สึกจะเป็นสีบรอนซ์แบบใหม่นะครับ สี Metal Steam Metallic นะครับ ก็จะมีความเข้มๆขึ้นมา แล้วก็สีขาวมุกเพิ่ม 10,000 บาทในทุกเกรดทุกรุ่นนะครับ เป็นสี Platinum White Pearl แล้วก็สีดำ Attitude Black แล้วก็สีแดง Premium Red นะครับ แล้วก็สีน้ำตาลกาไฟซึ่ง ต้องไปดูตัวจริงนะครับ สีน้ำตาลกาไฟมันเวลามันโดนแดด เวลาที่สีน้ำตาลกาไฟเนี่ยมันโดนแดดนะครับ มันไม่ใช่สีเทานะครับ เวลามันโดนแดดเนี่ยมันจะเป็นประกาย แล้วก็มันไปจอดใน ไม่โดนแสงอยู่ที่ที่เป็นแบบไม่มีแสงเนี่ยมันจะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ สีเข้มๆ แต่ถ้ามันเกิดอยู่ในที่สว่างเนี่ยมันจะมีความแบบ มีประกายที่มันทองๆนิดนึงนะครับ ก็ ดูแปลกดีแล้วก็มีเสน่ห์เหมือนกันนะครับ ต้องบอกว่า Camry ทุกเกรดทุกรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น 2.5 Sport ยันถึงพรีเมียมตัวท็อปเนี่ย น่าเล่นทุกตัวนะครับ น่าใช้งานทุกตัวนะครับ เพราะได้ขึ้นชื่อว่าใช้แพลตฟอร์ม TNGA แล้วเนี่ยนะครับ จากที่ผมได้ ดูแลคุณลูกค้านะครับ กับได้ทดลองขับมาหลายคันแล้วนะครับ ผมกล้าการันตีเลยนะครับว่า มันน้องๆรถ ยุโรปเลยนะครับ บอกเลยหรืออาจจะ <laughs> กลิ่นความใกล้เคียงก็ ไม่หนีกันเท่าไหร่นะครับ ต้องลองไปทดลองขับดูนะครับ ในส่วนของตัว Camry รุ่นใหม่นะครับ บนแพลตฟอร์ม TNGA เหมือนเดิมครับ ก็ข้อมูลเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นพวก specification เนี่ยผมจะขออนุญาตลงไว้ในภายในคลิปนี้ให้นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เข้ามา เช็คดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ขออนุญาตถ่ายทอด ขออนุญาตแชร์ประสบการณ์ในส่วนของการได้ สัมผัส ในการดูแล คุณลูกค้านะครับ ที่เคยได้ใช้ Camry นะครับ ก็ค่อนข้างจะ หลายอย่างอยู่นะครับ ในส่วนของ Camry ที่ได้สัมผัสมานะครับ แล้วก็ท่านที่กำลังมองหารถประจำตำแหน่งอยู่นะครับ หรือว่าต้องการไว้ใช้ส่วนตัว ลองดูครับ เชิญชวนทดลองขับ Camry ได้ทุกโชว์รูมใกล้บ้านท่านเลยนะครับ แล้วก็ลองสัมผัสดูลองทดลองขับดูครับ ว่าเข้าโค้งเป็นยังไงนะครับ การขับขี่เป็นยังไง สมรรถนะช่วงล่างการออกตัวเป็นยังไงนะครับ ก็ยังไงเชิญชวน ที่โชว์รูมโตโยต้า ทั่วประเทศนะครับ สาขาใกล้บ้านท่านเลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ หากข้อมูลไม่ครบถ้วนนะครับกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ